けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับอิโซโกะประกายแสง NuTTy นะฮะ หรือว่าเรียกว่าไมโกะพลาสมาประกายแสงก็ได้นะ เออ ตัวนี้ฮะ เป็นตัวระดับ R ฮะ ผมบอกเลยว่าปั้น ห้า ดาวยากมากฮะ ยากยังไงน่ะเหรอ เพราะว่าในตู้สุ่มไม่มีครับ ตอนนี้นะ มันเป็นตัวที่แจกฟรีมาจากกิจกรรมใช่ไหม ในตู้สุ่มทุกตู้ครับ ผมไปเช็คมาแล้ว มันไม่มีครับ ไม่มีสุ่มได้ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นมันทำ ห้า ดาวยากมาก มันทำได้อย่างเดียวก็คือเอาเข้าศูนย์ฝึกตรงเนี้ย ศูนย์ฝึกพิเศษ ใครจะทำ ห้า ดาวก็ยากครับ ถึงทำตั้งแต่ตอนที่ได้ตัวมา ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะยัง น่าจะยังทำ ห้า ดาวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเศษในการแลกด้วยนะสำหรับตัวระดับ R นะครับ เออ เพราะฉะนั้นทำยาก บอกเลยว่าทำยาก แต่ว่าคลิปนี้ครับผมทำได้ครับ และผมทำอาวุธเฉพาะของมันได้ด้วย เออ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่อง skill มันก่อนนะครับ skill แรกของมันครับ สายฟ้าฟาด โจมตีเป้าหมายได้เดียวสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตีธรรมดานะครับ ต่อมาครับ ultimate ครับ ไฟฟ้าระเบิดครับ สร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งแก่เป้าหมายทั้งหมดด้วยนะ เป็นการโจมตีหมู่นะครับ ด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะที่สุดในระดับ R แล้วนะฮะ โจมตีหมู่ด้วย โคตรดีฮะ แล้วก็ passive ของมันนี่ก็พิเศษเหมือนกันนะฮะ เมื่อถูกโจมตีโดยฝ่ายศัตรูที่เป็นสายเทคนิคนะครับ จะได้รับความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟื้นฟู เอช พี ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ passive ปกติ ซึ่งถ้าเกิดเจอจักรพรรดิเด็กตัวนี้ใช้ได้เลยฮะ ใช้ได้เลยฮะ จักรพรรดิเด็กชิบะบอมมา อ่ะ มาดู ห้า ดาว ถ้าทำ ห้า ดาวก็คือจะลดความแรงของสายเทคนิคลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ นี่คือ ห้า ดาวครับ ส่วนอาวุธ อาวุธผมยังไม่อัพ ผมยังไม่อัพ ผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะทำอะไรได้ แต่ผมจะพาไปดูครับ วิธีทำ ห้า ดาวกับอาวุธเฉพาะของมัน นี่เลยครับ ดวล real time ครับผม นี่ครับ ผมเซตไว้แล้วครับ ระดับ R ครับ ทุกคนก็น่าจะมีนะครับ ระดับ R อย่างมูเมงเงี้ยเนี่ย อ่า อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาตัวก่อน นี่ครับ ผมเซตไว้แล้วครับ สามารถใส่พวกพลังพวกนี้ได้ แผ่น rune พวกนี้ มันจะทำให้เป็น ulti เลิศกับ passive เยี่ยมครับ นั่นก็คือ ห้า ดาวนั่นเอง นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จะได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสายเทคนิคโจมตีมา นี่ฮะ ผมทำ ห้า ดาวได้แล้ว <laughs> ผมทำ ห้า ดาวได้แล้วครับ อาวุธเฉพาะก็มาครับ อาวุธเฉพาะก็มาครับ โจมตี ห้า ครั้งต่อเนื่องแก่เป้าหมายทั้งหมดด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมทั้งฝั่งตนเองทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสะท้อน damage ครับ แต่สะท้อน damage อันนี้เห็นได้ข่าวมาว่ามันใช้กับด้วงไม่ได้ แต่มันใช้กับพวกคอราชาทะเลลึกกับเซตสูตรได้นะครับ เออ อันนี้ต้องไขข้อข้องใจ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนไอ้ damage สะท้อนอันนี้นะฮะ แต่ว่าผมทำ passive พิเศษกับอาวุธเฉพาะของมันได้แล้วครับ เออ มาไปรีวิวกันครับ มาผมขอไปลองกับเรียวไทม์ฮะจังหวะนี้ขออยู่ฝั่งสีฟ้านะจะได้แบนโบลอสไปเลยจะได้จบเร็วๆ <laughs> โอเค โอเคอยู่ฝั่งสีฟ้านะโอ้โหเจอ สามพัน ด้วยน่าจะตึงจัดๆนะฮะ โอเคจังหวะนี้ก็ภาวนาให้เขาแบน แบนเกลิวนะสวัสดีครับทำคอนเทนต์ครับ อยากใช้ไมโกะพัดมาครับอ่ะแบนเกลิวอย่างนี้ เราแบนไมโกะพัดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แบนไมโกะพลาสม่าทำไมล่ะ เราแบนโบลอสเลยครับนี่แบนโบลอสเลยจังหวะนี้ แล้วก็ปูบอมครับ คออะไรดีนะ เดี๋ยวนะเกลิว เฮ้ยลืมไปไม่ได้เล่นตัวพี่บัสถ้าเล่นตัวพี่บัสเล่นคอราชาทะเลลึกได้ เออ มาจังหวะนี้ เอาไมโกะพลาสม่ามาก่อนเลย ปึ๊บ อุ้ยด้วงเหรอแบนด้วงก่อนแล้วกัน นี่เขาแบนปูบอมนะ โอ้ฝั่งสีฟ้าเราได้เปิดก่อนเราต้องท่องไว้เราได้เปิดก่อนโอเคจักรพรรดิเด็กครับ ด้วงครับ แล้วก็ อุ้ยกระบองหลุดเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บ้าแล้วโอเคเกวินเราต้องมีสายต่อสู้ด้วยนะ เฮลอ้าวเบลเฮลไฟเฟรมผมแบนไปนะ โล่เขาจะได้ไม่หนา โอเคมา กระบองเหล็กครับแล้วก็อ้าวผมแบนโบลอสไปนี่หว่า เดี๋ยวนะโซนิก ไม่ต้องใช้คอก็ชนะบอกว่าวะ เออไป <laughs> เอาเขาก็มีโซนิกเหมือนกันเอาไว้ข้างหน้าเลย โอเค เฮ้ยเราทำคอนเทนต์ ไมโกะพาร์ทมาแต่เราจะเปิดเอ้ยเกวินเราต้องโดนเปิดก่อนดิเออมา ใช้แค่พลังงานพอไม่ต้องมีการรีเลือด จัดไป มาเลยครับ เราได้เปิดก่อนอยู่แล้วเราต้องท่องไว้เราได้เปิดก่อนนี่ไงฝั่งซินเงาใส่ ใส่กระบองเหล็กเขาก่อนเลยเออนี่ไง ลงไปนอนไหมขอลงไปนอนทีเถอะ เออลงไปนอนนี่ไงเราชนะแล้ว เราชนะแล้วบอกเลยเราชนะแล้ว เขาอันติน่าจะอันติใส่เกวินนะ เกวินโดนเลย มา เออนั่นแหละไม่กดพัดมาเราจะได้ยังอยู่ได้นี่เดี๋ยวโชว์พลังให้ดูเดี๋ยวโชว์พลังให้ดูจังหวะนี้ชิบะบอมไหมไม่อะ ผมไม่ชิบะบอมนะผมจะเก็บไว้ให้อันติให้ไมโกะพัดมาอันตินะฮะเออจังหวะนี้ มาครับควงพายุป่าเถื่อนใส่ทัตสึมากินะครับอาบาบาบาไปจังหวะนี้แล้วก็บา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 เก็บหมดฮะเก็บหมด อุ้ยแต่ชิบะบอมมาไมโกะพัดมาเราลดแรงกระแทกครับลดแรงกระแทกไหวไหมโอ้โหไมโกะพัดมายืนไม่ไหวแต่ว่าสามารถ ลดแรงกระแทกทำให้จักรพรรดิเด็กไม่ตายนะแต่ไม่เป็นไรครับกระบองเราก็รอดรอดจากตรงนั้นไปแล้วทำให้กระบองเราเสียชีวิตน้อยกว่านี่ครับคือข้อดี ข้อดีของ passive ของไมโกะพลาสม่าครับทำให้กระบองเหล็กกับจักรพรรดิเด็กไม่ตายแล้วกระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาก่อนเราก็ฟาดฟันไปนี่ฮะโอ้โห ไม่ต้องใช้ ulti ฮะเออ เรียบร้อยเลยปาดขึ้นไปผมชนะครับเป็นไงเป็นไงเออนี่เลยนะผมใส่ทีมไว้ในนี้แล้วจะได้เปิดก่อนเลยเดี๋ยวเปิดเปิดก่อนให้ทุกคนได้ดูเลยโอเค ไปที่อันดับหาคนน่าจะเป็นไลเกอร์แหละไลเกอร์มันชอบ มันชอบใส่ตัวเออใส่ตัวนี่แหละเดี๋ยว ulti ให้ดู เดี๋ยว ulti ให้ดู ว่าเท่ขนาดไหนอันนี้แต่เป็น ulti ธรรมดานะไม่ใช่เลือด ulti ไอ้เลือด ulti มันต้องแบบมีคนโยนจริงๆว่ะใน real time เออจิ้มมา เกวินไลเตะโอเคไมโครพลาสมาครับ ulti มาจังหวะนี้ ulti หมู่นะปั๊บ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 โคตรเท่ฮะอันนี้คือ ulti ธรรมดานะโอเคเรายอมแพ้แล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมยอมโยน real time ให้ตาหนึ่งเพื่อดู ulti ไมโครพลาสมาแบบพิเศษนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับโอเคผมขอจับคู่เลย ผมขอโยนเกมผมขอโยนเกมเกมหนึ่ง นะครับ ให้โซนิกเรากับไมโครพลาสมาอยู่สอง pick สุดท้ายดีไหมเออเราแค่ดูแค่นั้นแหละแล้วก็กดยอมแพ้ <laughs> โอเคเจอคนนี้ ไป อยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยอ่ะได้เปิดก่อนอยู่แล้ว แบนแบน แบนกระบองเหล็กแล้วกัน เฮ้ย แบนโบลอสดีกว่าเผื่อฟุกชนะเผื่อฟุกชนะเราจะพลิกเหมือนเดิม เราจะพลิกเหมือนเดิม มีไมโครพลาสมาอยู่ไหนเออ ไหนดูดิว่าพลิกเหมือนเดิมจะชนะไหม ลองดูลองดู แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไมโครพลาสมาเปิดก่อนเลยนะให้ buff จากโซนิกไปแล้วก็เปิด ulti ให้ทุกคนได้รับชมว่า ห้าเออไม่ใช่ห้าดาวสิ อาวุธเฉพาะของมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะ โอเค รอเขาเลือกมาเขาจะโยนให้เราไหมเนี่ย โอเค แบนโซนิกแล้วกันนะครับ จริงๆแบนเกียโรก็ได้นะโอเคเราได้เหมือนเดิมเลย เราได้เล่นคอปเดิมนะฮะ สวยฮะ อืมแบนฮิลไฟเฟนสิครับ แบนฮิลไฟเฟนสิครับจังหวะนี้ นานจังวะ นานจังวะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวผมให้ไมโครพลาสมาเราเปิดก่อนเลย โอเคเป็นด้วงนะด้วงกับกระบองโอ้โห ร้ายกาจเขาไม่มีโซนิกเราไว้ข้างหลัง โอเคเราให้ไมโครพลาสมาเปิดก่อนอย่างนี้เลยนะครับโอเคจะเป็นยังไงนั้น ลุยกันครับ ดูดิว่าอาวุธสามดาวมันจะเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์อะไรไหม นะครับ โอเคโซนิกเราอ่ะเปิดใส่กระบองก่อนเลย ขออนุญาตเปิดใส่กระบองนะครับจังหวะนี้ปึ๊บไปไปหวานไปหวานแล้วไมโกะพาร์ทมาของผมครับมาครับจังหวะนี้อาวุธเฉพาะด้วยนะ damage ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไงจึ๊ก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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ ผมว่าไม่น่ามีนะ เออ ไม่น่ามีนะแต่ก็ทำให้แรงขึ้นนะเออมากระบองเหล็กผมควงไปที่อัศวินเขาเคลื่อนแล้วกัน เฮ้ยเผื่อฟุกชนะเผื่อฟุกชนะคอนเทนต์จัดจัดคอนเทนต์จัดจัดโอเคปาดไปชิบะไล่ตีบูบอมติดไม่ย่อท้อนะเกวินไล่เตะไปที่ดวงเรื่อยๆเลย แล้วก็ลูกเตะวิยุสลาตันผม stun ได้แค่แถวบนนะผมไม่สามารถ stun เด็กได้นะ อะไรชิบะไล่ตีหนึ่งทีโอเค เกวินไล่เตะไปที่ดวงติดสะท้อนอีกจะตายเอาจะตายเอาจังหวะนี้ เด็กครับไม่มีลูกไฟใช้จิ้มธรรมดามาชิบะไล่ตี เกวินไล่เตะด้วงอีกแล้วสะท้อนอือหือแล้วโดนชิบะบอมมาน่าจะไปหวันหมดหุ้ย ไมโกะพัดมา passive รับแรงกระแทกนี่ไงกระบองเราลงทีหลังกระบองเขาลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วกระบองเราเก็บหมด กระบองเราเก็บหมดนี่ไงแล้วกระบองเราได้เปิดก่อนเฮ้ยชนะเนี่ยทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นชนะนะ เออ อุ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเออโอเคทุกคนก็ได้เห็น ulti ของไมโกะพาร์มาพร้อมกับผมชนะ real time ด้วย <laughs> โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ